CookieLand Shop ร้านเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม มีฐานลูกค้ามากกว่า 100,000 คนนะทุกคน มีบริการเติมเกมหลากหลายมากมายนะทุกคน เช่น FC MOBILE RV ฮะทุกคนเป็นต้นนะ เติมสนุกไม่สุดต้อง CookieLand Shop นะทุกคน ร้านจดทะเบียนตามบริษัทตามกฎหมายด้วยนะ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรหัสในงบ 50 บาทนะ ใช่ครับทุกคน ฟังไม่ผิดงบ 50 บาท ก็งบนี้เจอคุ้มๆไม่ค่อยได้บ่อยนะ แต่รอบนี้ก็เจอคุ้มแล้วนะ รหัสนี้ผมปล่อยต่อ 130 นะ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามให้กันด้วยแล้วกัน จะได้มีกำลังใจในการหารหัสทำคลิปพวกนี้ต่อไป มาอย่างแรกรหัส 30 บาท เราเห็นใน ID นี้เลยก็คือนะเวล30 แล้วก็เงิน M 100 M เพชร 800 เพชร ลีกอันนี้ไม่มีลีกดีอยู่ ผมก็เลยให้อยู่ลีกผมไปก่อนนะ ก็ลีกผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะตอนนี้ผมก็ออกจากลีกไปแล้วหัวหน้าลีกอะพาร์ท ID นี้เล่นไปถึงเวล39 นะ สามารถเติมได้เพื่อเอาแลมพาร์ดไอตรงไฮไลท์ตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้เติมอะไรนะ เดี๋ยวผมให้ดูมันมีแพ็ค starter อยู่ เนี่ยแพ็คเริ่มต้นเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ อันไหนวะ นี่ไอแพ็คเนี้ย แพ็คสตีเวนเจอราร์ดนะ ก็จะได้เพชร ได้เพชรได้มาร์เคอะแล้วมาร์เคมันก็จะเปลี่ยนเป็นแต้มมาทุกคน ได้ทุกวันจนวันที่ 31 ได้ลาฟินยานะก็เงิน คุ้มไหมไม่รู้ว่าไม่เคยเติมก็ใครได้ก็เอาไปเติมเอาเอง มา rank ID นี้นะ ถ้า 30 บาทต้องปั้นต่อได้ โอเค อันนี้โกบอกว่าวะโกหรือว่าอะไร หรือกูมองไม่ชัด เอ้ยมีเดเบเล่ด้วยเหรอรหัสเนี้ย แล้วภาพไม่โหลด เนี่ย โก เออ โอเคสามโหมดเป็น world class แล้วก็อีกหนึ่งเอ้ยไม่ดิสองโหมดเป็น world class อีกหนึ่งโหมดเป็น pro นะ ก็คือ V V H 2 S เออ พูดผิด เดี๋ยวมาดูแต้มจิ๊กซอว์แต้มมาร์เคดีกว่า จิ๊กซอว์มี200แต้มตีไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมองผิดเปล่าวะ มาร์เคเขาแบบ ไอ้แต้ม up อะ3,000 3,000แต้ม เยอะจังวะ คือแบบตีตัวไม่ส้มได้สองตัว ผมว่านะเฮียโคตรเยอะ มาดูทีมดีกว่า ทีมจะเป็นแบบพวกตัวไก่ๆนะทุกคน สับซื้อขายจะเรียกว่าเป็นไก่กันนะทุกคน ไก่เดเบเล่ ไก่ฮอวาอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็น ID ที่เน้นแค่ตัวเดียวนะ แต่อันนี้ก็ได้มาถึง 4 ตัวในราคา 50 บาท มาสำหรับ ID นี้ก็เรียกว่าเป็นไก่รวม 4 ตัวแล้วกันนะ ที่มีเดเบเล่ ฮอวาด เนต้า แล้วก็มิลิน ก็อย่าลืมนะ แต้มเนี่ย ไอแต้ม up เนี่ย 3,500สามารถอัดได้ 2 ตัวนะไม่ส้ม ตายังเวลไม่สูงมากเลยนะทุกคน kick off ยังไม่ได้ทำ แล้วก็ฉลองครบรอบ2เลเวล2 ฟุตตี้เวิร์ดเลเวล1นะทุกคนก็สามารถไปปั้นต่อได้ตา มาชุดสำรองมีเป็นชิโร่เฮียโร่มาดูเอเก้ไมคอนทำไมเขาไม่แลกวะ ถ้าเขาแลกผมว่าเผลอๆได้ตัวหนึ่งเลยนะ ไอพวกตัว ID ของกิจฉลอง2ปีสำหรับไอพวกอะไรเทนก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะถือว่าเยอะเพราะผมเลื่อนมายังไม่สุดเลยตอนเนี้ย โอเคสุดละ อัพได้ประมาณถึง20อะ ตอนนี้ในทีมมีแค่เทนคือเดเบเล่กับโทมัสมุลเลอร์นะ ก็เทน24กับ30แล้วก็มีมิลินกับเคอร์เคส จริงๆโอนย้ายให้ได้เลยเนี่ย เจ้าของคนเก่าเขาน่าจะให้เราโอนย้ายนะ แบบเราตีฮอวาดแล้วก็เนต้าใช่ป่ะ โอนย้ายจากเคอร์เคสมาเนต้า โอนย้ายจากมุลเลอร์มาฮอวาดประมาณนี้ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผม50 บาทคุ้มเลยค่ะนี่วะ ปั้นต่อได้ชิวๆเลยเนี่ย มาชุดแข่ง ชุดแข่งยูเว่เฮ้ยสมัยชุดแข่งยูเว่เขาสวยจังวะ โคตรสวย มาไนกี้แฟนทอมอันนี้แรอยู่เพราะหมดกิจไปแล้ว ฉลองครบ2 ปี เก็บเอาไว้รอปี3อันนี้เพิ่งแจกชุดชุมนุมอันนี้ น่าจะได้จาก2 ปีมั้ง ของแรเยอะ เอ้ย TOTW อ๋อ อันนี้ฟรี อันนี้ฟรีจำได้ ของแรเยอะอยู่นะ แต่ก็ต้องรอเวลาผ่านไปนาน มันถึงจะแรมากกว่านี้ ลูกบอล โอ้โห ฟรีทั้งนั้น เอาตรงผมโคตรอยากเล่นเดมเลย เพราะเดมมีเลี้ยงเร็วนะ เป็นนักเตะไม่กี่ตัวที่มีเลี้ยงเร็วในสมัยเนี้ย มีเลี้ยงเร็วยิงปั่นโค้งยิงไกลอ่ะ2 เท้าอ่ะ ใครได้ ID ไปคือคุ้มจัดอ่ะ ผมขายต่อ130เนี่ย speed ต้น speed ปลาย195 198แถมมีเลี้ยงเร็วบอกเลยสบายอ่ะ ผมเอาไปเล่นในเกมจริงมาละ โคตรเร็ว ตัวเนี้ยเร็วจัดอ่ะ โอเค ข้างในตลาดเจ้าของ ID คนเก่าบอกว่าล็อกหมด ก็มีแค่มาก็ลอยนะ ขายออกเปล่าวะ ไม่ออกด้วย เอ้ยไม่ใช่ดีคาไลดีคาไลมองผิด เออ หน้าเหมือนมาก็ลอยจริงนะ มองมุมเนี้ย น่าเอาพวกตัวมาดูเก้ไปย่อยแพ็คตอบรับพิเศษเหมือนกันนะ แต่ผมกลัวมูลค่า ID ลดอะดิ เพราะไอ้พวกนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ID มูลค่าเพิ่มนะ ไม่กล้าไปย่อยอ่ะ เอาจริง ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกัน ไม่ต้องย่อยหรอก ให้เจ้าของ ID คนต่อไปมาย่อยเอาเองนะทุกคน ถ้าหาลีกดีอยู่ก็ถือว่าโอเคอะมาดูดิว่าไอ้นี่เขาเล่นไปถึงไหนละ เอ้ย ก็เล่นไปพอสมควรแล้วนะ ใช่ป่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำกิจมองไม่ค่อยออก ไอ้เนี่ย วันนี้ก็ครบละ ซึ่งเขาเลือกเป็นอะไรวะตอนแรก เดาเอาแล้วกัน เอเดนฮาซา เขาเลือกอันนี้ใช่ไหม ใช่ หรือเปล่า ลองเล่นดู โอเค รับของ เดี๋ยวก่อน เนี่ย รับแล้ว บูท หรือว่าอันนี้มันทำมันก็ขึ้นทุกอันวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ค่อยได้ทำกิจ ไม่รู้อะไรกับเขาเลย ไอ้แต้มนี้เขามีอยู่200เศษนะ เนี่ย คลังสะพายเขาก็แลกไปแล้วส่วนหนึ่งนะทุกคน เหลือแค่อันล่าง แต่อันบนเขาแลกไปหมดแล้ว เอ้ยเขายังมีแพ็คเติม15 บาทอยู่ด้วยว่ะ ได้วิตามินเชดโก้ ชาวิซิมอน แล้วก็ไอ LB จากแมนซิตี้ ชื่ออะไรอ่านไม่ออก โอเค รวมๆก็ ID นี้คุ้มนะ ในราคา 50 บาท ผมปล่อยต่อ 130 อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยฮะ เจอกันคลิปต่อไปฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครสนใจก็ทักลิงก์ใต้คลิปมาทุกคน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน